จะเลือกอะไรดีระหว่าง Oppo Reno8 T 5G กับน้องฝาแฝดซึ่งมาใหม่ Oppo A98 5G แตกต่างกันนิดเดียวในรูปร่างแต่มาดูรายละเอียดนิดหนึ่ง Oppo Reno 5G จะเป็นจอโค้ง ส่วน Oppo A98 จะเป็นจอแบน อันนี้เป็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจน แต่ว่าด้านหลังพอพลิกมาแทบแยกกันไม่ออก ส่วนแตกต่างคือรายละเอียดที่เป็นสเปคนั่นเอง มาดูเรื่องกล้องกันก่อนนะครับ ตัว Oppo Reno8 T 5G เป็นครั้งแรกของ Oppo ที่ใช้กล้องที่คมชัดระดับ 108 เมกะพิกเซล แต่ว่าของ A98 นะครับยังใช้ระดับ 64 เมกะพิกเซล อันนี้คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัด ว่ากล้องอื่นนะครับก็มีความเหมือนกันกล้อง depth นะครับ2เมกะพิกเซล แล้วก็กล้องที่เป็น Microlens นะครับสามารถขยายวัตถุได้ถึง 40 เท่า ส่วนกล้องหน้านะครับ 32 เมกะพิกเซลเหมือนกันนะครับ อันนี้คือความละเอียดที่กล้องให้มา ในส่วนของชิปเซ็ตประมวลผลนะครับก็เป็นSnapdragon เหมือนกันนะครับ 695 5G ให้ชาร์จไวมาที่ความเร็วเท่ากันเลยนะครับ 67 วัตต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ชาร์จได้เร็วจริงๆ ยอมรับนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก เพราะฉะนั้น 2 เครื่องนี้นะครับความแตกต่างจะอยู่ที่เรื่องของกล้องนะครับโดยเป็นหลักนะครับ ส่วนหน้าจอก็จะเป็นอีกหนึ่งที่ต้องพิจารณาเป็นจุดพิจารณา เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเลือกซื้อนะครับระหว่าง Oppo Reno8 T 5G กับ Oppo A98 ซึ่งราคาน่าจะใกล้เคียงกันนะครับประมาณหมื่นนะครับ อันนี้คือคาดเดานะครับก็ต้องเลือกว่าอยากได้หน้าจอแบบไหน ถ้าเป็นหน้าจอ OLED แต่ว่าก็ได้ความโค้ง แต่ถ้าเป็น LCD นะครับก็เป็นจอแบน แต่ความแตกต่างอีกเล็กน้อยก็คือเรื่องของขอบด้านล่างของหน้าจอ ซึ่งถ้าเป็นของ A98 เนี่ยจะยังมีความไม่ได้สัดส่วนที่เสมอกับด้านบนของตัวกล้องนะครับ ก็คือมีความหนาหน่อยนิดหนึ่ง แต่ว่า Oppo Reno8 T 5G เขาจะได้ความสมดุลนะครับระหว่างบนกับล่าง เพราะฉะนั้นได้พี่ก็อาจจะเสียดายน้อง ได้น้องก็อาจจะเสียดายพี่ เพราะว่าน้องมาใหม่นะครับ อันนี้ก็ต้องพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเองนะครับ ว่าของใหม่อาจจะดีกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ของเก่าก็ยังรู้สึกสวยงามอยู่ อันนี้ก็ต้องตัดสินใจเองนะครับ